นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมฉันไม่กลับร่างเดิมเนี่ย งาทำยังไงดีทำยังไงดีเนี่ยทำยังไงดีเนี่ยเจ้าหมีช่วยฉันหน่อยสิเนี่ยฉันกลับร่างเดิมไม่ได้แล้วเนี่ยทำยังไงเนี่ยฮะ เนี่ย แกกินไม่สนใจฉันเลยนะเป็นความรับผิดชอบของแกนะเจ้าหมี
อะไรฮะจะกินกระดูกเหรอยังไม่ถึงเวลาอาหารแกเดี๋ยวฉันค่อยคลุกข้าวให้กิน
นี่ฉันไม่ใช่หมานะแต่ฉันก็เป็น Cartoon Dog นี่นะนี่เจ้าหมี
นี่
ช่วยฉันกลับร่างหน่อยสิฉันขอร้องแหละฮะ
อะไร ไม่นี่แกจำได้ไหมแกทำกับฉันอย่างกับเป็นสัตว์เลี้ยงเลยคราวนี้แกเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันแล้วเข้าใจไหมนี่มานั่งตรงนี้เร็วมาเดี๋ยวให้อาหารเร็ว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 มานั่งตรงนี้นี่มอบฉันบอกให้แกมอบไงมอบขอมือหน่อยเร็วขอมือเร็วขอมือดีมากอ่ะเดี๋ยวลูบหัวให้อ่ะลูบหัวให้
แน่ นี่อ๋อ แน่
<laughs> ลูบหัวให้ดีเดเอาไม้ลูบหัวกินต่ออีกอ่ะ
เจ้าหมี ฉันไม่ยุ่งกับแกแล้วโอ้
เอ๊ะไปไหนแล้วเนี่ย สงสัยงอน
อยู่แน่ ไปดีกว่า ก็ไม่มีใครช่วยฉันเลยจะทำยังไงดีเนี่ยฉันไม่สามารถจะอยู่ร่างนี้ได้นานๆนะ Cartoon Dog เนี่ยฉันไม่ชินเอาซะเลยหรือว่าต้องไปหาครีมเทพนั่นอีกลองดูละกัน
นี่เจ้าบ้านเร็วเร็วเร็วเตะบอลมาเตะบอล
มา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 นี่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 เตะเตะเตะบอลกันเตะบอลกันนี่แน่นี่แน่
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เตะบอลเตะบอลนี่ นี่แน่นี่แน่เป็นไงนี่เรามีโรนัลโดดิคาปิโอนะเตะบอลอย่างนี้
โอเคเลยนี่แน่โอ้ โห โอ้โอ้เดี๋ยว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 
อะไรอะไรอะไรฮะ
เออ ฉันเห็น Cartoon Dog มาข้างหลังอ่ะแอบเร็วแอบเร็วแอบเร็ว
เออ Cartoon Dog มาเหรอเฮ้ยรอด้วยรอด้วยแอบด้วยแอบด้วย
อะไรกันเนี่ย นี่จะแอบกันทำไมเนี่ยฮะฉันไม่ใช่ศัตรูสักหน่อย โอ้งั้นฉันเอาบอลไปนะ อะไรของพวกแกกันเนี่ย
เออบอลเรา
เออ
บอลเราไปไหนแล้วอะมา
บอลฉัน ไม่บอลฉันอ่ะ
เอาบอลมาเดี๋ยวนี้เจ้า Cartoon Dog นิสัยไม่ดีไม่
งะอะไรเนี่ยไม่ขายเหรอฉันจะซื้อเลยเนี่ยฮะ
ขอโทษด้วยนะครับคือร้านนี้ไม่ขายให้สุนัขนะครับ
อ่ะฉันไม่ใช่สุนัขนะฉันคือต่อตอร์ปิโดอ่ะ
ไม่ใช่สุนัขได้ไงครับคุณดูหน้าคุณดีครับเนี่ยส่องกระจกดูก็ได้นะครับ
อ๋อคือฉันไม่ใช่ร่างนี้อ่ะร่างนี้มันไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของฉันน่ะจะไม่ขายจริงๆหรอฮะ
ขอโทษด้วยนะครับคือผมขายให้ไม่ได้จริงๆนะครับ
อะไรอ่ะไม่กินแล้วก็ได้ชั่ว อ้าวเจ้า Cartoon Cat แกมาพอดีเลยเนี่ยฉันสะใจเป็นบ้าเลยฉันรู้สึกว่าเจ้าต่อตอร์ปิโดเนี่ยมันทรมานมันได้เป็น Cartoon Dog แบบสมใจอยากแล้ว <laughs> ทั้งที่มันไม่ได้เต็มใจแต่ฉันน่ะจะให้มันทรมานอย่างนี้แล้วก็ปั่นป่วนคนทั้งเมืองเลย <laughs> เอ็งเนี่ยชอบใจมากเจ้า Cartoon Cat ฮะ อ้าวโหชอบใจจนแบบว่ากระโดดหยองๆเลยเหรอ เอางี้มาเจ้า Cartoon Cat แกไปแก้แค้นเจ้าพวกต่อตอร์ปิโด โดยการฆ่ามันฆ่าในร่างของ Cartoon Dog นี่แหละ
Oh my God.
รับรองแกต้องชนะแน่แน่ๆ พร้อมแล้วก็กระโดดลงไปเลยเจ้า Cartoon Cat ไป <laughs> ใช้ชีวิตลำบากชะมัดเลยโอ้แล้วฉันจะหาอะไรกินได้ที่ไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าฉันต้องไปคุ้ยขยะกินเนี่ย อ้าวเจ้า Cartoon Cat หวัดดี นี่จะไปไหนหรอ แล้วเองมาขวางฉันทำไมเนี่ยเดี๋ยวฉันก็แยกเขี้ยวกัดแกซะเลยนี่ เจ้าแมว อย่าลืมนะ ว่าฉันดุมากแล้ว เอาแกไปไหนแล้วเนี่ย จริงๆด้วยไม่มีใครคบฉันเลยเนี่ย อะไรเนี่ยแค่เป็นสุนัขแปลกๆแค่นะ Cartoon Dog ออกจะน่ารัก สดใส friendly
นี่ขอตรงนี้ใส่มายองเนสกับซอสเยอะๆนะอันเนี้ยส่วนอันเนี้ยใส่พริกไทยหน่อยนะเข้าใจไหม
ฮะ อ๋อ ได้เลยครับได้เลยครับจัดไปครับ
เอา ไส้กรอก2 ชิ้นครับ
ขอโทษด้วยนะครับคือเจ้าหมีเหมาร้านไปหมดแล้วครับ
ใช่
นี่เจ้าหวีทำไมไม่เหลือให้ฉันบ้างเลยอ่ะฮะ
นี่มันอาหารคนไม่ใช่อาหารหมาแกไปคุยถังขยะตรงนู้นไป
เดี๋ยวมันอาหารคนแต่ว่าเองก็เป็นหมีเหมือนกันไม่ใช่เหรอฮะ
เอ้าฉันเป็นหมีแต่ว่าฉันน่ะมีบัตรประชาชนหมีเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นน่ะฉันก็เหมือนคนเข้าใจเปล่าฉันกินได้หมดเลยนี่ที่สำคัญฉันเลือกตั้งได้ด้วยบอกไว้ก่อนเลยนี่ขอเหมาหมดเลยเนี่ยพอดีวันนี้รวยได้เงินจากคนอื่นมาเนี่ยคนในห้องอะไรแต่คราวนี้ไปหยิบมาหยิบแบงค์พันเลยเหมาทั้งร้านเลยเนี่ย
อ้าว เจ้าหมีนะมันเงินฉันนะ
อะไรเงินแกก็อยู่ที่แกดินี่มันเงินฉันก็ต้องอยู่ที่ฉันเข้าใจไหมและอย่างแกเป็นสุนัขเงี้ยแกจะพกเงินได้ยังไงฮะเจ้าของอยู่ไหนฮะนี่ถ้าไม่มีเจ้าของนะฉันจะโทรเรียกเทศกิจเทศบาลมาจับแกเลยเนี่ยเป็นหมาจรจัดเดี๋ยวไปกินนั่นถังขยะแกอยู่ตรงนู้นไป
เด เดถ้าฉันกลับร่างมาได้นะ
นั่งข้างๆเนี่ยโป้ให้พี่โป้เล่นไป
ฉันจะไล่แกออกจากบ้านด้วยรู้ไหมเราจะไม่ให้อาหารด้วยเข้าใจไหมเจ้าหมี
อะไรฮะ อะไร แกฉันไม่รู้จักแกแกจะมาไล่ฉันออกจากบ้านได้ไงฉันไม่ได้อยู่บ้านแกเว้ยไป
นี่
เลอะเทอะจริงๆเลยแกถังขยะอยู่นู่นน่ะไปหาอาหารตรงอะไรจะเอาอะไร
ขออย่างหนึ่งสิ ซื้อต่อชิ้นหนึ่งสิ
ซื้อต่อเหรอ
ใช่
ฉันขายให้10,000เอาไหม
Oh my God.
ไม่กินละ
เอ๊ะนี่ขนาดขายต่อให้ราคาถูกๆกันนะเนี่ยใช่ไหมคนขายฮอทดอก
ใช่แล้วครับ
กินต่อดีกว่างาม
แง่วันนี้อารมณ์ดี <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ารับรอง Cartoon Dog จบเหตุอ้าวเจ้า Cartoon Cat ภารกิจที่ฉันให้ไปทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะแกทำไม่สำเร็จหรอเนี่ยนี่อย่าบอกนะว่าแกกลัว Cartoon Dog เนี่ย Cartoon Dog มันไม่ได้มีพลังอะไรขนาดนั้นนะนั่นมันเจ้าต่อตอร์ปิโดนี่ใช้ไม่ได้เลยดิฉันต้องตีแกหน่อยแล้วฮึด อาจารย์นี่เป็นยังไงเจ็บไหมนี่ไงโอ้โห จะมาตีฉันทำไมเนี่ยโอ้เลี้ยงไม่ซื่อเลยเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ เอ้ยอย่าตามฉันมานะแกไอ้เจ้า Cartoon Cat โอ้ ไม่นะ ไปไกลๆเลย เลี้ยงไม่เชื่อง ช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อยอ้าวด็อกเตอร์ทำอะไร เนี่ย
Oh my god.
คือฉัน ไอ้เจ้า Cartoon Cat เนี่ยมันไล่ฉันมันตีฉันนี่เจ้าต่อตอปิโดใช่ไหมเจ้าช่วยฉันหน่อยสิไปจัดการเจ้า Cartoon Cat ให้หน่อยอะไรด็อกเตอร์ด็อกเตอร์สร้างความปั่นป่วนนะฉันไม่ช่วยแกหรอกนี่ถ้าช่วยฉันนะคือฉันจะเอาร่างแกกลับคืนมาโอเคไหมฮะเอาร่างฉันกลับคืนมาเอ๊ะจริงป่ะเนี่ย จริงๆฉันจะช่วยแกนะแต่ว่าแกต้องช่วยชีวิตฉันก่อนไอ้เจ้า Cartoon Cat มันไล่ตบฉันนะข้อเสนอก็ดีนะเอางี้เดี๋ยวฉันช่วยด็อกเตอร์แต่ว่าพาฉันอะกลับร่างเดิมด้วยนะโอเคไหมได้เลยได้เลยฉันสัญญาฉันจะช่วยแกเองถ้าแกจัดการกับ Cartoon Cat ได้อะนะงั้นโอเคงั้นเดี๋ยวฉันอะจะมาช่วยด็อกเตอร์เองไปจัดการกับ Cartoon Cat รออยู่ตรงนี้ล่ะ ไปแล้ว <laughs> คิดเหรอว่าฉันจะช่วยแกเจ้า Cartoon Dog ไม่ใช่สิไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโด <laughs> จบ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 นี่เจ้า Cartoon Cat เรามาดวลกันหน่อยมาว่าใครจะเก่งกว่ากันฮะเอาเปล่าเอาเปล่า เมื่อกี้แกหนีฉันไปคราวนี้แหละฉันไม่ให้แกหนีแน่ๆมาสู้กันเลยมาแล้วสิมาสู้สิเจอ นี่แหละนี่ฉันเก่งกว่าฉันเก่งกว่าตบปุ๊บตบโอ้โหขอยืดได้เหรอฉันไม่กลัวแกหรอกนี่พลังฉันเหนือกว่าเออ อ้า จุดอ้าว เอาจะหนีไปไหนเล่า ว่ากลัวละสิ น้อยฉันไม่ให้แกหนีหรอกฉันจะตามแกไปจบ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 โอ้เป็น Cartoon Dog ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยมาเลยเจ้า Cartoon Cat มาดวลกันบนดาดฟ้านี่แหละจุดโอ้จุดมาดูกันว่าใครจะชนะน้อยแน่แกไม่มีทางชนะฉันหรอกฉันน่ะต่อตอร์ปิโดสุดหล่อนะนี่แม้กระทั่งเป็นหมาก็ยังสู้ได้โอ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 ้มาทางนี้มาทางนี้สิโอ้จุดตัดขาล้มสิล้มนี่แหละนี่เจิดมาต่อยฉันเหรอจะต่อยฟันฉันก็พอฉันไม่อยากฟันหักเจิดเรียบร้อยเย้ ฉันได้กลับร่างเดิมแล้วไปหาด็อกเตอร์ดีกว่าด็อกเตอร์น่าจะช่วยฉันได้ไปแล้วจิ้วเจอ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  เย้ดีใจจังเลยฉันได้กลับร่างแน่นอนแล้วไปหาด็อกเตอร์ดีกว่าเจอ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 
ไอ้ หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้เลยเจ้าหมาหยุดหยุดเลย
อะไรเนี่ยมาขวางฉันไว้ทำไมเนี่ยฮะฉันไม่ใช่เจ้าหมานะฉันต่อตอร์ปิโด
ฮะ ฉันไม่เชื่อแกหรอกแกทำบ้านเมืองปั่นป่วนเป็นเพราะแกคนเดียวฉันต้องจับแกประชาชนทุกคนเขาเดือดร้อนหมดเป็นเพราะแกคนเดียวเลยเนี่ย
อะไรเนี่ยฉันไม่ได้เป็นคนทำนะนู่นเจ้าด็อกเตอร์นู่นต่างหากล่ะฉันจะไปกลับร่างแล้วถอยไป
อ้าวอะไรฉันไม่เชื่อแกนี่เยียวยาอย่าเด็ดขาด
นะ อย่า
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนี่ผู้หมวดจับเลยครับจับเลยจับเลยจับ
โอเคได้เลยครับท่านผู้กองรอแป๊บนึงนะครับ
ของกุญแจเลยของ
นี่ จะมาคอกุญแจหมาทำไมเล่าหลบไปถอยนี่แหละ
จับเลย
กุญแจอ๋อ
อ้าวเฮ้ยนี่เจ้าหมาแกทำผู้หมวดได้ยังไงแกทำร้ายตำรวจเหรอฮะนี่ไม่ได้แล้วฉันต้องกำจัดแกนี่แน่วิสามันวิสามันนี่อย่านะอย่านะ
เดี๋ ยวฉันยังไม่ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำ อ๋อ นี่ อย่า นี่ ตีแด่
อย่าอ้ายช่วยด้วยไม่
ตีแด่ นี่อะไรกันเนี่ยฉันแค่ตบทีเดียวเองแล้วก็สลบแล้วเหรอฉันไม่ยุ่งด้วยเล่าไปหาด็อกเตอร์ดีกว่าฉันจะกลับร่างฉันจะกลับร่างฉันจะกลับร่าง เจิดมาแล้วด็อกเตอร์นี่มาทำตามสัญญาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันน่ะจัดการ Cartoon Cat เรียบร้อยแล้วไหนอะครีม <laughs> ได้สิฉันรักษาสัญญาเสมอเอาไปเลยครีมหน้าเด้งทำให้แกเนี่ยกลับร่างเดิมได้ เอาไป เย้ฉันจะได้กลับร่างเดิมแล้วโอ้เดี๋ยวกลับบ้านไปทาครีมดีกว่าจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ทำไมฉันกลายเป็น Siren Head เนี่ยไม่ฉันจะกลับร่างเดิมมาใครก็ได้ช่วยฉันทีอะไรเนี่ย
เฮ้ย เงียบๆหน่อยคนกำลังเอออยู่เฮ้ยไม่ได้เรื่องไอ้แกเนี่ย